สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถบดล้อยางนะคะ คันนี้จะเป็น 9 ล้อยางค่ะ ของยี่ห้อ KOMATSU รุ่น JW200 นะคะ จะเป็นเครื่องอีซูซุ 6 สูบนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาลองเทสสินค้าที่หน้าร้านของเรานะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะได้ที่เบอร์ 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์นะคะ อันนี้จะเป็น 9 ล้อยางนะคะ เครื่องอีซูซุ พาชมด้านหลัง ร้านนะคะ MPV ของเราจะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะ เปิดทุกวันนะคะ หยุดแค่วันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็เข้ามาดูสินค้าได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ